ขุดแล้วเจอ
อุ้ยเขาตายเขาสวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟกันอีกเช่นเคยค่ะเย้แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะ
นอนแล้วบาย
เฮ้ยนอนได้ไง
แอบ
แอบทำไมโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่าขุดหินแล้วได้โชคค่ะ ก็คือจะมีโอกาสได้เพชรนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองขุดให้ดูนะคะเฮ้ยจะมาตีเขาทำไมไอ้อ้วน
<chuckles>
นี่เราจะยืมที่ขุดตรงนี้ก่อนไอ้ตีเขาทำไมเขาจะไปขุดหินโชว์น้องๆดู นี่ครับผมขุดไปแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่หินจะให้โชคเรานะเมื่อไหร่หินจะให้โชคเรานะ
เห็นได้แต่หิน เห็นได้แต่หิน <chuckles>
เฮ้ยหินในโชคที่เราขอไว้ล่ะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เพชรนะเฮ้ยเจ้าหิน
เอาเฮ้ย
ฉันไม่เห็นจะได้เพชรเลยแกโกหกฉันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าฉันไม่มีดวงโอเคลองไปขุดสิหรือว่าเขาจะไม่มีดวงจริงๆเอ้ยตีเขาทำไมให้ขุด
เอ้าก็จะขุดตรงเนี้ยมีอะไรอะเธอขวางอ่ะ
ไหนอะหินให้โชคไม่เห็นให้โชคเลยโถเอ้ยของก๊อปปะเนี่ย
หายากเปล่ามันอาจจะแบบ
อาจจะแบบว่าแรงไงคือแบบเป็นโชคไง
ศูนย์จุดล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> 0 ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> 0 ล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมันนานเกินไปปะเนี่ยทำไมมันไม่เจอล่ะ
ขุดจนพรุนแล้วเนี่ย
ขุดจนหินตรงนี้จะหมดแล้วเนี่ยไหนเอากลับมาขุดดิเขาว่าดวงเขามาแล้ว ดวงเขาเริ่มมาแล้วเพราะว่าเขาจะต้องเจอภายใน3 2 1เพชรมา
ไหน
<laughs> ยังไม่มา ยังไม่มาเดี๋ยวมันก็นานเกินนะเนี่ยมาดิคะเพชร โอ้ทุกคนจบละอ๋อ นี่ไง ได้แล้ว
ใครได้
Congratulations you found diamond เนี่ยมันเขียนว่าอย่างเงี้ย
เราได้หรือเธอได้
ไม่รู้ว่าใครได้อะแต่มันเด้งเข้าตัวเขาเธอได้ปะ
ได้
อ้าวเธอก็ได้เหรอเฮ้ยแล้วการแข่งขันของเราวันนี้จะเป็นยังไงอะคือตอนแรกอะพี่ขวัญจะให้แข่งหาเพชรค่ะทุกคนภายในเวลา 15 นาทีนั่นเองนะคะ
ก็จะโดนแต่เพียงแค่นี้นะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบาย
<laughs> อะไรบ๊ายบายอะไรพอแล้วก็ถือว่าขุดได้แล้วดิโหทำไม มันช้ามากเลยอะการแข่งขันของเราในวันนี้นะคะก็คือแข่งหาแร่เพชรนะคะภายในเวลา15 นาทีนั่นเองนะคะทุกคนก็คือใครที่มีเพชรเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะคะเราก็จะวัดจากการที่ถ้าเกิดคุณโชคดีจริงๆคุณไปเจอเพชรแบบเป็นเพชรที่อยู่ในเกม Minecraft อะนั่นแหละก็คือแข่งหาเพชรอะเอาง่ายๆอะก็คือแข่งหาเพชรอะ
เอ้า เอ้าอย่างนั้นเราก็เล่นธรรมดาก็ได้นี่
ก็เล่นธรรมดาแข่งหาเพชรไงแต่เขาอะมีเพิ่มให้ที่ว่าเขาจะช่วยให้เธอมีที่ขุด diamond แบบดีๆมันจะได้ขุดไวแต่แค่เธอต้องไปหา iron มา20 เม็ดเพื่อที่จะมาแลกมันแค่นั้น
เออ สุดท้ายเราก็ต้องขุด iron แล้วเราจะขุดหินหาเพชร
ก็ไว้สำหรับใครที่แบบอยากสุ่มดวงอะไรอย่างงี้ว่าจะเจอเพชรได้ดีกว่าหรือเปล่าใช่มันก็ได้ทั้งคู่จริงๆใช่
มันก็ได้ทั้งคู่อยู่ดี แล้วมันจะสุ่มดวงอย่าง
ต้อง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
<laughs> เธอขี้โกงเหรอ
ขอเก็บไว้ก่อน
<laughs> ไม่มีเพชรธรรมดาอยู่เลย
เอาอันนี้เพชรธรรมดาไม่เกี่ยวกัน
มีเพชรด้วย
มาก็ต้องมาลุ้นกันแล้วนะคะ ทุกคนว่าจะมีคนหาเพชรเจอเองหรือเปล่านะคะ ถ้าเจอเพชรเองก็โชคดีไปนะคะ โอเคพี่พีพร้อมเปล่าจะจับเวลา15นาทีแล้วนะ3 2 1เริ่มจ้า เฮ้ย ขอไม้ด้วย
เอ้ยของเขา
<laughs> งั้นเธอวันนี้ไป เอาไป
โยนมาโยนมาเดี๋ยวนี้นะ
เขาขออาหารตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะต้องรีบไปหาไอรอนนะคะทุกคน แล้วก็มาแลกเป็นที่ขุดเร็ว แล้วก็ขุดไปหาเพชรกัน เราจะต้องขุดหินมาทำที่ขุดหิน แล้วก็เผื่อทำเตาเผาด้วยนะจ๊ะ โอเคเขาทำอะไรอยู่หรอ ไม่ยอมลงมาสักทีนะ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
อ้าวลงมาแล้วเหรอ
<laughs>
ไม่ได้ยินน่ะ iron โอเคเรารีบขุด iron ก่อน
วิ iron เรารีบขุด
ขุด iron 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 ขุด
iron ก่อน
iron iron iron
ขุด iron iron ขุด iron iron ขุดถ่านด้วย
ขุดฐานด้วย ใช่ ต้องขุด
ใช
ไม่ขุดมันเผาไม่ได้นะ
่ต้องขุดไม่ขุดมันเผาไม่ได้นะ
ต้องเผาให้ได้เยอะๆนะ
ต้องเผาให้ได้เยอะๆนะ
แล้วจะพูดตามเขาทำไม
<laughs> เราจะพูดตามเขาทำไม
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้อ้วน
ไม่เดี๋ยวนี้เลยนะไอ้อ้วน
ไอพี่อ้วน
ไอ้ขวัญอ้วน <laughs>
แน่ มั่ว อันนี้มั่วแล้ว
มั่ว
อันนี้มั่วแล้ว
อันนี้มั่วแล้วอันนี้มั่วแล้ว
อันนี้มั่วแล้ว ไม่พูดตามอ่ะโอ้จบแล้
อันนี้มั่วแล้วไม่พูดตามอ่ะโอ้จบแล้ว
ว เอ้า เข้ามามีแค่นี้เหรอเนี่ย 14 บวก 4 เป็นเท่าไหร่ 16 บวก 4 เป็นเท่าไหร่
เจ๊เจ๊ยังไม่ได้เผานะ
16 บวก 4 ก็ครบแล้วดิ 20 โอเคไป
เจ๊ยังไม่ได้เผาดิ
ใช่ใช่ใช่ เขาจะทับคิวแล้วเขาก็ค่อยกระโดดลงมา
เออทำคิวได้ไงเธอยังไม่ได้เผา
แล้วเขาก็ค่อยเผา
อ๋อ
เพราะว่าเตาเผาเขาอยู่ตรงที่กระโดดนะ ยาฮู จ๋อม โอเคทุกคน เผาไปเลย โอเคเขามาแอบจิกของพี่ไปหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเขาไม่ได้จิกว่ะ
แล้วมันหายไปไหมล่ะ
เขาเป็นคนดีว่ะ เราต้องคราฟเตาเผาเพิ่มนะทุกคน เราจะได้แบบว่าเผาแบบรัวๆเร็วๆ เผาเพิ่ม เผาเพิ่ม แบ่งครึ่งมาแล้วก็เผาเร็วๆๆๆๆๆตอนนี้มี9แล้ว ตอนนี้มี9แล้ว
ครบแล้วอะครับโทษที
เฮ้ย ครบได้ไง
ก็ครบแล้วอะครับเอาใส่เลยใช่ไหม
เฮ้ย ใช่ ถ้าครบเธอก็ใส่แล้วเธอก็หยิบไปเลย1อัน
โอ้เยี่ยมยอด ครบแล้วอะครับ
และเธอก็ลงไปหาเพชรของเธอได้เลย
คิดอยู่ทุกคื
อุ้ย ทำไมโอเคเขาครบไวจังอะทุกคน
น ก็มาที่กองเดียวก็คือครบแล้วอะครับ
จริงอะได้เยอะขนาดนั้นเลย ตอนนี้เหลืออีกเวลาอีกประมาณ 9 นาทีกว่าๆนะคะทุกคน โอเคเขามีโอกาสได้หาเพชรก่อนพี่ขวัญว่ะทุกคนพี่ขวัญอาจจะมีสิทธิ์แพ้แล้วเนี่ย
ไปแล้วจ้า
แต่ก็อยู่ที่ดวงทุกคนว่าเราจะขุดได้เจอเพชรหรือเปล่า
<coughs>
ได้แล้วไปค่ะ ต่อไปเราจะไปหาเพชรนะคะทุกคน โอเคก็ขุดที่เดิมเหรอ แถวๆนี้เหรอ เขายังไม่เห็นตัวเธอเลยว่าเธออยู่ตรงไหน
ดีแล้วไม่ต้องเห็นหรอก
เขาจะขุดดิ่งลงไปเลยแล้วกันนะ เราจะต้องไปหาเพชรอะทุกคน เราก็ต้อง อุ้ย นี่ ไงเขาเจอ
เออเขาขุดได้ที
เฮ้ยเขาหรือเธอไม่รู้
เขาได้ <chuckles>
แต่เขาก็ได้เนี่ยเขาก็ได้
เนี่ยเขาได้อีกแล้ว <laughs>
ไม่ใช่นี่เป็นของเขาแล้วแหละเขาขุดหินรัวๆเลยตอนเนี้ย
เขาขุดรัวๆอย่ามั่วดิ
โอ้ยเขาขุดมาจนถึง bedrock แล้วเนี่ยเธออย่ามั่วดิเธออย่ามั่วดิอันนี้ถือว่าแบบว่าเป็นคะแนนเสริมอะแต่คะแนนแท้จริงก็คือเราจะต้องแบบหาเพชรแบบเป็นแร่จริงๆใน
ได้อีกอะ
Minecraft ให้เจอเองนะทุกคนแล้วทำไมตอนนี้มันแบบขุดแล้วเจอรัวๆเลยน่าจะเพราะว่าเราขุดด้วยกัน2คนแหละมันเจอแบบรัวๆเลย
ได้อีกอะ ลาวาอยู่บนหัวหรือเปล่า
ขอปักทอชหน่อยนะคะ
นั่นไงว่าแล้ว
เพชร7เม็ดเพชร7เม็ด
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้
ว้า
ย
ว
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วจ้านี่ของจริงไม่โมเม
ได้ยินเสียงลาวาว่ะ ของจริงไม่โมเมด้วยเฮ้ย
นี่ของจริง 2 3 4
โอ้ยเนี่ยเห็นไหมโอเคได้คะแนนเพิ่มแล้วแล้วยังได้เพิ่มอีกหนึ่งโอ้
5 6
my gosh
<laughs>
เฮ้ยเขาก็เจอลาวานะตรงเนี้ยแต่ไม่เห็นเพชรเลย
ว้า เจอทองนี่นับไหม
อุ้ยมีน้ำสิน้ำแต่เพชร อ้า
เจอเยอะมากเลย
หนูติดพิษหนูโดน monster ลุม เธอขุดแล้วเจอเองหรือว่าเธอแบบเจอตามอันนี้เลย
ขุดแล้วเจอ
อุ้ยเขาตายเขา <laughs> เขาตายขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยเอ้ยเหลืออีก2
โอ้ยหล่น
นาทีแล้วไว้ห้าไว้ห้าไว้ห้าวันนี้เขาจะไม่เจอเพชรจริงๆนะหรอ
โอ้ยโดนซอมบี้ไล่
<laughs> น่าสงสารเขานะครับ สงสารตัวเองก่อนดีกว่าไหมไม่เจอเพชรเลยเนี่ย นี่เขาชอบที่ขุดอันนี้จังเลยมาขุดไว้ไวขุดไว้ไวแต่ก็ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะเหลืออีก1 นาทีกว่าๆแล้วทุกคน เพชรเรายังไม่เห็นสักเม็ดเลย
<chuckles>
ไม่นะเขาขำกุกกิกอะเขาเจออีกแน่เลยโอ้ my gosh แอบเห็นชื่อโอเคอีกแล้ว
เอ๊ะ
<laughs>
เลี้ยวครับหักมุม
สวัสดี หักมุมหนีด้วยคนเราอ่ะเราก็ขุดได้เพชรรัวๆเลยนะทุกคน <laughs> แต่เพชรนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรยังไงล่ะพอเราขุดได้เขาก็ขุดได้เหมือนกันแค่1 นาทีเท่านั้น
เอ๊ะอะไรฟ้าๆนะอะไรฟ้าๆน่ะเพชรหรือเปล่า โอ้โหไม่มีเลยจริงๆว่ะ สงสัยวันนี้พี่จะดวงไม่ดีแล้วแหละโอ้ย หินก็ drop เพชรบ่อยจังเลยนะ แต่เราอยากได้เพชรธรรมดาด้วยอ่ะถ่านหมดเอ้ย torch หมดแล้ว torch หมด torch หมด โอ้ยได้เพชรรัวๆเลยเอ๊ะทำไมเราขุดคู่ขนานกับเขาเนี่ย ได้เหรอ
เขาขุดไปเรื่อยอ่ะจะหมดเวลาแล้วเนี่ยเหลือ1วิสุดท้าย
ขุดดีแบบ อุ๊ยเจอลาวา
<sighs>
ผมว่าตรงนี้ก็มีนะ
TP ขึ้นมา TPUK ขึ้นมาครับผม
เฮ้ยผมจะดูก่อนว่าตอนนั้นมีเพชรอีกไหม
<laughs> มันไม่ทันแล้วเวลาคุณหมดแล้ว
แต่ผมอยากพิสูจน์ว่าดวงผมมันใช้ได้หรือเปล่าวะ
ไหนคุณเอามาดูดิผมมีเท่านี้
เฮ้ย 17เหรอ
<laughs> ใช่
ทำไมเขามีขนาดนี้เลยอะ
ก็เธอก็ต้องได้17มาฟรีแล้วเธอก็ได้อีกกี่เม็ดอ่ะโหเธอได้เยอะจัง
เออเขาขุดมาแค่7 8 6 7เมตรเองนะ
แต่ว่าไอ้ที่ขุดเนี้ยเรามีฟอร์จูนให้ด้วยก็คือถ้าเธอเจอแร่เพชรอ่ะมันก็จะมีโอกาสสุ่ม drop ได้มากกว่าเท่าที่เธอเห็นอือฮึ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็แบบนี้สินะ
ใช่ โอ้แพ้
<laughs>
<laughs> เป็นผู้แพ้ทุกคนไม่เจอเพชรเลยอ่ะ
เป็นไงว่าเรารู้สึกว่าดวงหลังๆเราคือแบบเราขุดไปเจอเพชรตลอดเลยอะแล้วมันจะมีแบบบางครั้งที่คีเอ็นแบบเดินตามมาแล้วคีเอ็นไปเห็นเพชรก่อน แต่ว่ามันเป็นทางที่เขาขุดมาอ่ะเฮ้ยดูคิดได้เป็นแบบสุดยอด
ไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าก็มีคลิปอื่นที่พี่ขวัญชนะเนาะไม่เป็นไรคลิปนี้ก็อ่อนให้เขาไปก่อนละกัน <laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าเราชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้า <chuckles>
subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย